สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซ่แมนครับผมวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องนี้เองปรบมือ โอเคซึ่งโปรโมทช่องเนี่ยก็ เปิดรับมาหกวันละ มีคนขอมาประมาณหนึ่งสองไม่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 ได้มีแค่นี้มันมีอีก หนึ่งสองสามสี่เนี่ยไม่มีแค่สี่ช่องนี้ละ กูโคตรเบื่อเลยไม่ ไม่ว่ากี่รอบกี่รอบแม่งก็มีแค่สี่ช่องอ่ะเฮีย เริ่มจากช่องแรกแล้วกัน ตู่ป้อม นมผง เออ ช่องนี้เป็นคลิปเขาเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ short แล้วกันเออช่องเขาทำ short แล้วกัน คนติดตามเขานะมีหนึ่งคนนะเพราะงั้นติดตามไปถึงสิบคนด้วยนะครับติดตามไปถึงร้อยไปเลย ช่องต่อมาก็คือ ช่อง ช่องที่มันชอบแบบ ช่องที่มันชอบก๊อปปกคลิปกูอะเอ้ยไม่ใช่ดิช่องไม่ใช่ก๊อปโลโก้กูอะ พื้นหลังโลโก้กูแล้วแบบสไตล์โลโก้ก็ก๊อปกูเหมือนกัน ช่องมันอะทำไฮไลท์ Free Fire เว้ย เออคนติดตามมัน มี สี่สิบห้าคน ก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึงห้าสิบแล้วกันเอาแค่ห้าสิบก็พอแล้วไม่ต้องถึงร้อยหรอกกูหมั่นไส้มัน ช่องต่อมาชื่อช่องอะไรวะเนี่ย ดี เอ็กซ์ ดี Kingdom Print โอ พี จี อืม ช่องอะไรวะเกม Minecraft ปะ เออช่องนี้น่าจะเป็นเกม Minecraft เออมีเกมกาชาด้วย ช่องนี้ก็คอนเทนต์เกมแล้วคนติดตามสามร้อยสามสิบห้าคนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ถึงสี่ร้อยละกันนะครับ โอเคเราไปดูช่องต่อไปกันเลย ช่องต่อมานะครับ The เอช ที วี นะครับ ไม่รู้มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าช่องเขาครับ เขาขึ้นปกมาอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะช่องเขาทำ Roblox นั่นเอง คนติดตามสองร้อยสิบห้าคน อ่าก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาให้ถึงสามร้อยด้วยนะครับให้ถึงสามร้อยเลยนะ ซึ่ง เออคลิปมันมีกี่นาทีวะเนี่ยน่าจะไม่กี่นาทีหรอกมั้ง คือแบบ วันนี้อาจจะลวกๆหน่อยนะเพราะว่า เอาเป็นว่ามันลวกแล้วกัน แบบผมผมแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะใช่ไหม ไปสุดท้ายนี้ครับคิดเห็นยังไงกับภาพนี้เอ่ย ไปละไปละบ๊ายบาย